อืม ไอตัวปรับแรงดันน้ำมันเบรกวีโก้ครับ ลายอยู่ในรถจะอยู่อย่างนี้นะอย่างนี้นะครับ ในรถอันนี้ลายลม อันนี้ตัวปรับ น้ำมันเข้าจากนี้นะ เข้าจากไอ้แป๊บเบรก จากห้องเครื่องนะตัวล้อหน้า ไอ้ ที่มาล้อหลังนะล้อหลังนี่นะ อันนี้ล้อหน้าครับ นี่ไป front ตัว F มีตัว F อยู่นี่ มองเห็นหรือเปล่าวะมีตัว F อยู่ตัวนี้ front นี่ตัว F ตัวนี้นะ นี่ตัว F อันนี้มาจากแม่ปั๊มจากล้อหน้านะมานี่ครับ เดี๋ยวหาแม่ปั๊มเบรกให้ดูตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน นี่ซ่อมได้ครับถอดโอริงตรงนี้ครับ ถอดตรงนี้ออก ทำไมไม่ชัด ไม่ชัด เอ้ยภาพไม่ชัดเลยนู่น เออชัดละ ถอดตรงนี้ออกนะ พิมพ์ทางถอดตรงนี้ออกครับ พินออก เน้นเบอร์สามสิบหมุนออกได้ซ่อมได้ตรงนี้ ลายอยู่ในรถอยู่อย่างนี้ครับอย่างนี้นะอยู่ในรถ แปดเบรกเข้าล้อนี้ครับ นี่มาล้อหลังครับ ไอ้ตัวนี้น้ำมันจะมาเบรกล้อหลังครับเออ ล้อหลังนะตัวนี้นะ อันนี้มาจากล้อหน้าไอ้ จากแม่ปั๊มเบรกจะเป็นล้อหน้าตัว F ตัว F ตัวนี้ก็มาจากแม่ปั๊มตัวหลังครับ มาจากที่เราเหยียบเบรกอะตัวปรับแรงดันตัวนี้ซ่อมได้ถอดพินนี้ออกครับ พินนี้ออกเราจะมีดึงอันนี้ออกมาได้ เวลาใส่ต้องดันอันนี้มันสุดก่อนครับดันตัวนี้นะดันให้มันสุดไปเลย ดันให้มันสุดแล้วก็ล็อกน็อตนี้ไว้ตอนใส่นะไม่งั้นเดี๋ยวมัน อย่าให้นี่ลงล่างนะอย่าให้ตัวนี้ลงล่างนะมันจะมีร่องดันเงี้ยร่อง มันจะมีร่องอย่างเงี้ยร่องอย่างเงี้ยครับ ดันให้มันสุดอย่างเงี้ยเลยสุดมิดเลยครับ ดันให้มิดเลยนะตอนใส่ ปั๊มเบรกตัวนี้นะครับอยู่ในรถอย่างนี้นะในรถ เบรกมาจากล้อหน้านี่ตัวนี้นะ ไอ้ที่มาจากแม่ปั๊มตัวหลังครับ ปั๊มเบรก ขอดูก่อนเออ ตัวไหนนอกของวีโก้เดี๋ยว โอ้ถอดยากเลย ถอดให้ดู ว่าตัวไหน อันนี้ของรุ่นเก่า ของ แอล เอ็น ครับ ได้ตัวนี้มันของวีโก้น่าจะแบบนี้ตัวง่ายๆหน่อย ใกล้เคียงกันหน่อย เออวีโก้วีโก้ไทเกอร์มั้ง อยู่ยังไงวะไม่เป็นงี้เนาะ จ้า เอซินหรือเปล่า ไปดูก่อน ของเบรกเนี่ยไอตี้ ของวิโก้ครับวิโก้วิโก้ ของรถเก๋งเอาของดูสองอันพอละ นี่จะมาจากตัวนี้นะ นี่ล้อหน้านี่ล้อหลังครับ ล้อหน้าล้อหลังเปล่าน้ำมันเบรกมาจากที่มีล้อหลังครับ จากแป๊บเบรกอะ จะมาเข้าตัวนี้ครับนี่เข้าอันนี้นะ เอ่อเข้ารูนี้ครับนี่รูนี้นะ จากแป๊บเบรกที่มันเขียนว่า front อ่ะ มันจะเขียนว่า เอฟ แอล ตัวนี้ไม่ได้เขียน เนี่ยเอซินโตโยต้านี่ ตัวนี้ไม่มีตัวหนังสือเขียนไว้ครับเดี๋ยวดูก่อน อืมจะมีลูกสูบดันอยู่ตรงนี้นะ ดูแบบเบรกเนี่ยนี่มาล้อหน้าหรือล้อหลังมันมีตัวนี้ล้อหลังครับ มาจากตรงนี้นะมาล้อหลังจะเข้านี้ครับ จากล้อหลังนะนี่นะ ล้อหลังเข้าอ่ะ อันนี้ฮอนด้าอันนี้ไม่เขียนครับ มันจะเขียนตรงนี้ล้อหลังครับ จะมาเข้า เข้าตัวนี้ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ mark ไว้ครับ เราเรากลัวเราจำไม่ได้เราก็สี mark ไว้เงี้ยพอถอด เอาสี mark ไว้เงี้ยครับเข้านี้ เข้านี้แล้วก็ออกนี่ครับนี่ออกนี่นะ ออกนี่ไปล้อหลังครับตัวนี้นะอันนี้ล้อหน้า ล้อหน้าหมายความว่าตัวนี้นะล้อหน้าตัวนี้นะล้อหน้าตัวนี้ครับในไม่อยากไม่ปั๊มนะครับ เผื่อเขาถอดออก เราก็ mark ไว้ก่อนถอด ถ้าเรากลัวลืมนะ mark ไว้ เนี่ยล้อ ล้อหลังครับ ล้อหน้าไม่ต้อง mark mark แต่ล้อหลังพอแล้ว เราก็ mark ไว้อย่างเงี้ยเออเราใส่อย่างเงี้ยแต่บางตัวมันไม่มีตัวหนังสือเขียนไว้ครับ ไอ้ฟอร์ดฟอร์ดมันนั้นไม่รู้วางไว้ไหน ถ้าฟอร์ดนั่นมีบอกอยู่ ตัวปรับแรงดันน้ำมันเบรก ถอดปิ้นนี่ออกถอดปิ้นตรงนี้ออกแล้วก็ดึงนี่ออกได้ครับปิ้นนี้นะ ได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวถอดดู ครีมมาถอดดูว่ามันออกไหม เออไม่รู้จะออกหรือเปล่า ครีมมาถอดก่อน ครีมครีมครีม บีบเข้า เข้าตรงนี้ได้อยู่ ลองดูลองดู ฉีดน้ำมันก่อน ถอดปิ้นออกครับว่ามันออกไหมเดี๋ยวดูก่อน โอ้ออกอยู่ ตามองไม่ค่อยเห็น ว้าว อืม ไม่ได้ สายตาฝ้าฟาง อืมไม่ออกครับ จับให้แน่นจับให้แน่นหน่อยคลายออกจับในนั้นดู จับในในปั๊มดูออกไหม ถอด ถ้าอยู่ในรถจะถอดง่ายหน่อยครับ ใส่ด้ามแข็งครับ ลองถอดออกใช้ด้ามแข็งขันครับ ลองเห็นไหม โอ้เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ครับ โอ้ โอ้ไม่ออก ออกอยู่ครับ โอ้น็อตเบี้ยวเลย เอา ใช้ที่แข็งๆได้ได้ก็เบี้ยว โอ้ถอดไม่ออก อ่า อืม ที่ขั้วมือ ไม่ออกครับติดแน่น เออไม่ออกครับ อ๋อ ออกแล้ว โอ้ ต้องใช้บล็อกยิงกับออกใช้มือ ยิงไม่ออกครับเสียเลย อืม ยิงต่ำเลยออกแล้วครับ เออออกแล้วตอนนี้ ใช้บล็อกยิงออกเลย นี่ครับตัวมันนะตัวปรับแรงดันน้ำมันเบรก ตัวนี้ถอดซีตรงนี้มีซีอยู่ตัวหนึ่ง ไม่มีอะไรแหวน ปรับแรงดันน้ำมันเบรกครับดึงออกมาเลยมีแค่นี้ครับ เปลี่ยน O-ring ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะมาข้างหลังนะ O-ring เนี่ยไม่ใช่ไปข้างหน้านะมาข้างหลังตัวนี้นะเนี่ย สปริงตัวนี้อันนี้ไม่มีอะไรสึกเนี่ย มันจะมาข้างหลังอันนี้นะมาหลังนะไม่ใช่ไปหน้านะ เวลากดเนี่ย ทำให้ดันน้ำมันไปล้อหน้าคืนเพื่อจะให้ ให้น้ำมันมันไม่มาล็อกที่ล้อหลังครับ ตัวข้างในไม่มีอะไรแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรข้างในอ่ะครับ มีหัวลมธรรมดาแล้วก็ไม่มีอะไรในข้างใน ไม่มีโอริงไม่มีอะไรนะข้างในโอเคควงเบี้ยวเลย เออไม่มี มันจะมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้โอริงธรรมดานี่ไม่ค่อยเสียหรอกมีตรงนี้ตัวหนึ่งจะมี ถอดแหวนนี่ออกครับ เพื่อจะกันไอ้ตัวนี้นะตรงนี้มันจะมีรั่วที่มันรั่วรั่วตรงนี้แหละรั่วตัวนี้ครับรั่ว รั่วตรงนี้นะ ถอดตัวนี้ออก เนี่ยถอดไอ้นี่ออก ครีมถอดออก เราก็ไปซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนมีแค่นั้นแหละง่ายๆ กดแล้วไม่เข้ามันต้องจับสองคน เดี๋ยวนะ อืม ไม่หลุดครับ ไว้ โอ้รถซิ่งเต็มเมืองครับ รถซิ่งเต็มเมืองแล้ว บีบแล้วก็เอาขึ้น เอาไอ้ควงแบนเล็กๆมางัดเดี๋ยวหาไอ้ควงแบนก่อน เอ้ยไม่ออกครับ จริงแล้วพวกนี้ต้องใช้ไอ้เอาปากกาจับครับ ปากกาจับดูดีกว่า ใช้ปากกาจับจะออกง่ายกว่าเยอะ ขึ้นก่อน มีแค่นี้นะตัวนี้ของมันไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ มีโอริงกับสปริง วางไว้ก่อนได้ลมหาย งัด งัดล่าง มีแค่นี้แหละหลักการมัน ได้หรือเปล่าไม่รู้ อืม จับไว้ครับเดี๋ยว น่าจะได้แค่นี้ น้อย เอ้ย ถอดปิ้นออกครับนี่หรอก มองไม่เห็นนะ ปิ้นนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช้ครีมหนีบหนีบไว้มันได้ถ้ามีคนจับสองคนจะง่าย ในการงัดเนี่ย ใจเย็นหน่อยครับ ทำได้ มีไม่ง่ายหรอก บางคันก็ง่ายบางคันก็ยาก ออกแล้วครับยังไม่ออกยากอะไร โอ้ มองไม่เห็น อืมถ้าสองคนจะง่ายนะ เดี๋ยวหาไอ้แหลมๆมาแล้วนะ ไม่เจอครับต้องใช้สปริงแหลมๆเขี่ย ไม่ออกเนาะ อืม แบบนี้น่าจะได้ ไม่ออก อืมออกแล้วครับ ไม่ออก ไม่ออก เออ ยากจังวะ วันนี้น่าจะออก อืม ควงมันไม่แหลมมันทู่ไอ้ควง ต้องหาสปริงแหลมๆมาเคลียร์ครับเดี๋ยวหาสปริงก่อนไม่ออก แหวนน้อยๆเอาไปไหนหมดวะ โอ้ ก็หายคือตัวแหวนน้อยๆหายอีก เอาไปถังไหนหมดวะ โอ้เหนื่อยจริง ต้องใช้อะไรจับครับ จริงต้องใช้ปากกาจับตรงนี้ไว้ ปากกาอยู่ไกล จริง แหลมๆหายไปก็ น่าจะออกได้อยู่วันนี้ บังแสง ต้องมีคนช่วยจับสองคนครับ หรือไม่ก็ใช้ปากกาจับเอา ไม่ได้ ออก อืมได้แล้วครับ โอ้ ริมทางไม่ค่อยดีเลยออกยากนะ ขึ้นมาแค่นี้แหละมีโอริงไม่มี ยาง เนี่ยแค่นี้แหละครับที่รั่วตัวนี้แหละตัวที่ทำให้รั่วนะ อันนี้ไม่มีอะไรแค่นี้ ไม่มีอะไรมีแค่นี้ครับ เป่าให้สะอาด ตัวนี้รั่วน้ำมัน จริงตัวนี้ไม่น่ารั่วนะสำหรับเนี่ยแค่นี้เอง เออวะรั่วได้ไงวะ ซ่อมมันจะมีอยู่แค่นี้ครับมีนี่ตัวหนึ่งนี่ตัว อยู่ไปอย่างเงี้ยครับ เข้าไปในรูเนี่ย อย่างเงี้ย อยู่แค่นี้แหละซ่อมมัน อันนี้น่าจะเป็นรอยตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้เป็นรอยทำให้รั่วนะ สกปรก นี่เป็นรอยรั่วเห็นนะเออ ที่เปลี่ยนใหม่ไม่หายนะเปลี่ยนไอ้ เวลาเสื้ออะไรมาแค่ตัวนี้มาแค่ชุดซ่อมตัวนี้มีแค่ตัวนี้ในถุงครับ ไอ้ตัวนี้ไม่มีมาเวลาซื้อนะ มันเลยทำให้ไม่หายรั่วครับ ถอดง่ายๆไม่มีอะไรมีแค่นี้เบรกมัน LSPV เบรกปรับแรงดันน้ำมันเบรก อันนี้ไม่มีอะไรแค่นี้ หลักการมันก็แค่นี้ครับเนี่ย นี่เข้าไปนี้ครับ อยู่นี้ครับอันนี้ทะลุมานี้ เวลาเรากดโล เวลาเราเหยียบเบรกมันจะกดลงมา เวลาเราเหยียบเบรกไอ้ตัวดันน้ำมันเบรกตัวนี้มันจะดันเนาะ ไว้เวลาบรรทุกอ่ะ มันใช้ดันนิดเดียวเองตัวนี้นะ อยู่อย่างนี้เนาะเออ ไอ้ตัวนี้มันจะ มันจะดันในนั่นไว้ดันคัดซีไว้เวลานี้บรรทุก เราเหยียบมาถ้าน้ำมันมันล็อกน้ำมันนี่มันจะดันน้ำมันออกไปน้ำมันจะดันในนี้ออกไป เลยทำให้นี่ไม่ล็อกครับ หลักการมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากหรอก แต่ใช้งานดีนะใช้มาหลายปีแล้วไม่มีปัญหา เออ เนี่ยสปริงอันนี้อยู่นี่ ตัวนี้ก็อยู่เงี้ยอยู่นี้นะ ก็ใส่มาผิดหรือเปล่าวะต้องใส่ไปอย่างงี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ อืมพวง อย่างนี้ อย่างนี้เนาะ ซื้อมาใหม่รั่วตัวนี้ครับรั่วตัวนี้แหละดันเข้าไป อย่างนี้นะ แล้วก็เอาพินใส่เข้าไปพินล็อก พินล็อกอยู่ไหนพินพินล็อกลำบาก มีแค่นี้แหละใส่เข้าไปเลย พินล็อกเข้าไป อยู่อย่างเงี้ยนะมีกลมๆมาอยู่ข้างนอกไอ้ยางกลมๆนะ อืมอันนี้ขันเข้าไป แค่นี้ครับไม่มีอะไร อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ใครประกอบ เข้าไปแล้วครับ อืม โอเคนะครับ ขันแน่นๆเลย แล้วก็ใส่ยางเนี่ย อืม แต่เวลาไปซื้อชุดซ่อมมันไม่มามาแค่นี้ซ่อมมัน โอ้มันอยู่อย่างนี้เนาะ เข้ารูนี้ใส่ผิดเข้าไหม ใส่ผิดไม่เข้าครับ ต้องใส่อย่างเงี้ยถึงจะเข้า อันนี้มันเข้ารูเดียวไอ้แหลมๆเนี่ยนะแหลมๆจะเข้ารูดีครับ นี่นะเออเข้าไปละ อืมแค่นี้แหละครับ ปิ้นเข้าไปจบ จบข่าวโอ้อันนี้เบี้ยวเลยเสียเลยครับน็อต เดี๋ยวต้องใช้บล็อกยิงครับได้อยู่ โอเค ปรับแรงดันน้ำมันเบรก LSPV เบรกครับ แค่นี้แหละสามตัว โอเคแล้วครับ พี วี เบรกมีแค่นี้ ถอดออกมาก่อน จะดึงออกมาก่อน มาละ ตัวนี้ตัวหนึ่ง แหวนตัวหนึ่งแหวนแหวนตรงนี้นะ แหวนอันนี้เห็นเห็นเปล่าวะ มืด ลิงอันนี้นี่ ตัวนี้มาข้างหลัง มาถอดน็อตนี้ออกมา อยู่อย่างนี้ นะ แหวนแหวนตัวนี้แล้วนี้เนาะ แล้วตัวนี้ครับตัวนี้ไม่มีอะไรแหวนกับปกติ อันนี้มีโอริงตัวหนึ่งข้างในไม่มีอะไรนะข้างในนี่ ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้เข้าไปข้างในตัวนี้เข้าไปงี้ครับ เราใส่เข้าไปงี้นะ เข้าไปงี้นะใส่ เออ ไอ้แหลมๆจะเข้ามานี้มาหานี้นะแหลมๆนะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะเรียบตอนใส่ครับ จะใส่ผิดใส่ผิดรั่วเหมือนกัน อันนี้ก็มีเนี่ยไม่มีอะไรมีสปริงตัวหนึ่งในนี้ อันนี้จะมาข้างหลังตัวนี้นะมาหาไอ้ มาหาไอ้ตัวนี้จำไว้เลยนี่มาหลังจะใส่ผิดอีก น่าจะมีช่างใส่มาผิดเหมือนกันผมเคยใส่ผิดเหมือนกันรั่ว แค่นี้แหละเวลาเราซื้อมันมาแค่มันมาแค่ลูกยางนี้กับไอ้ตัวนี้ มาแค่นี้ตอนซื้อมันไม่ค่อยมาทั้งชุดอันนี้อาจจะมาด้วย เราซื้ออะไรอันนี้มาทั้งชุด